ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่ที่
ครับ
เราจะได้พบกับนะฮะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้
นี่ต้องบอกเกริ่นมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้เนี่ยออกมาจากปากเลยทีเดียว
ปากใครครับ
ออกมาจากป่า
อ๋อออกมาจากป่า
จากป่า
ออกมาจากป่าครับพี่
ใช่ครับ
กระรอก
กระต่าย
พอนะ
ขอต้อนรับนะเทพบุตรชุดขาวนะครับผมน้องสิงโตเดอะสตาร์คร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
โอ
แบบว่า
้
ขาวสะอาดหล่อใสกันเลยทีเดียว
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าดีใจมากครับที่ได้มาร่วมรายการ
ครับผม
Star Club เพราะว่าเป็นครั้งแรกของสิงโตเลยครับ
ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วที่จะบอกว่าน้อง
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพิธีกรนี้เก่งมากๆ ชื่อดังมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สูง
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มากด้วยสูงมากจริง
<laughs> เต็มใจมาเพื่อ Star Club จริงๆมาเพื่อแฟนๆ Star Club ครับผม
นี่ นะครับ
สิงโตเดอะสตาร์ครับ
แล้วก็นั่งกันอยู่
นี่มันต้องขนาดนั้นเหรอ มันไม่ต้องมั้ง
ตรงนี้3คนนะครับเรียกว่าประชันความหล่อเลยทีเดียว
<laughs> ครับ
นะครับผมก็กลัวๆอยู่ว่าคนอื่นเขาจะหมองไปบ้างหรือเปล่า
อืม
ไม่เป็นไรน้องป๋อน้องป๋อ
อะไร
ถึงจะมีน้องป๋อเขาก็ไม่หมองอยู่ดีนั่นแหละครับครับ
เอาละครับเอาละครับมาพูดคุยกันดีกว่าว่า
ใช่
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานยุ่งไหม
อืม ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงเพราะว่าเรากำลังจะเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยด้วยครับผมแล้วก็
อ๋อเป็นเอนทรานซ์
ช่วงงานก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับช่วงนี้เพราะว่าก็กำลังเตรียมทำอัลบั้มด้วย
ไปพูดถึงเรื่องงานเพลงบ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าออกเพลงซิงเกิลล่าสุดมานะครับกับอัลบั้ม
ได้ครับ ครับ
The Eight
ใช่ครับ
เสียงของคนเจ็บเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
ถูกครับ ก็คือในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ จะมีเสียงลอยตามมาสายลมครับ แล้วก็
นั่นมันไม่น่าพระโขนงแล้ว
พูดถึงเรื่องราวของความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของการผิดหวังในความรักครับ
ครับผม
แล้วก็คือในเนื้อเรื่องนี้หมายถึง กำลังพูดถึงคนที่เหมือนจะรักเรา แล้วเราก็รู้สึกดีด้วยกับเขาแต่ว่าวันหนึ่ง
ครับ
ผู้ชายอีกคนหนึ่งกลับมาเขากลับทิ้งเราไปกับผู้ชายคนนั้น
อ๋อแต่ว่าเขามีของเก่าของเขาอยู่แล้วมีคนเก่าของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่ามาให้ความหวังกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึก แบบว่ารู้สึกดีด้วย แต่วันหนึ่งกลับมาตัดความรู้สึกดีนั้นออกไปใช่ครับก็เลยเกิดมาเป็นเพลงเสียงของคนเจ็บ
ทิ้งเราไปซะอย่างนั้น
ครับแล้วเป็นยังไงบรรยากาศการถ่ายทำ
ใช่
MV เบื้องหลัง
ครับ ก็เพิ่งถ่ายทำ MV ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าไปถ่ายกันที่ หอพักร้าง
ครับ
ครับผมแถวธรรมศาสตร์ครับแล้วต้องบอกว่า
อ๋อ แล้วก็มีเสียงหึงลอยมา
ใช่ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยเสียงคนเจ็บจะ
มีเสียงอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆไม่มีครับผมบรรยากาศก็สนุกสนานครับแล้วก็
ครับผม
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผม
นางเอกน่ารักไหมนางเอกน่ารักไหม
นางเอกน่ารักมากครับ
พี่น้องอะไรเอ่ย
มีข่าวอะไรกันไหม
ใช่ <laughs> อย่าหาข่าวให้ผมเลยครับพี่
เนี่ย
อย่ามาจุดสิ
เอาละ
<laughs> อย่าจุดอย่าจุด
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฝนครับ
ชื่อฝนอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วจะบอกว่า MV นี้เนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียนม.ปลายแล้วนะเป็นเด็ก
อืม
มหาลัยแล้ว
มหาวิทยาลัย
ใช่ครับผมโตขึ้นไป
ไม่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการชิมลางก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ใช่ครับผม
รู้สึกเป็นยังไงที่ได้ใส่ชุดมหาวิทยาลัย
ก็รู้สึกว่า ยังเด็กอยู่นะ
อืม
<laughs> รู้สึกเหมือนผมเลย รู้สึกเหมือนพี่ดิวไหมพี่ดิวจบมาแล้วยังรู้สึกเด็กอยู่เลยอะ
เหรอ
จริงจริงหน้าไง
เด็กนี่คืออะไรเด็ก
หน้าเด็กมากจริง
อ๋อหน้า ไม่ใช่ไม่
จะถามเรื่องการร้องนิดนึงเป็นไงยากง่ายยังไงเพลงนี้ร้องยากไหม
ก็ ต้องบอกว่าเพลงนี้ทำให้สิงโตดูโตขึ้นครับเพราะว่าได้เปลี่ยนวิธีการร้องแล้วก็ได้ดีไซน์การร้องเพิ่มขึ้นมาเองด้วยครับผม
ครับผม เป็น มีส่วนร่วมในการดีไซน์การร้องเองด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าคือจากเห็นภาพสิงโตเมื่อก่อนจะร้องเพลงที่ค่อนข้างสนุกสนานเฮฮาร่าเริงอะไรเงี้ยใช่
ครับ มาชาดาดำชาดาดำเลย
<laughs> พอมาเพลงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งของสิงโตเป็นเพลงที่ต้องใช้อารมณ์ใช่ครับผมแล้วก็ใช้ความรู้สึกในการสื่อสารมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่ขึ้น ครับผม ครับผมอยากจะให้ลอง sample สักนิดนึงนะครับ
ได้ฮะ
ลองร้องให้ผู้ชมชาว StarClub ได้ฟังกันบ้าง
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้น้องสิงโตหน่อยครับ
ปรบมือกดดัน
เย้
หนึ่งเสียงของคนเจ็บของคนปวดปวดร้าวจนทรมานเป็นเสียงที่แสนเจ็บที่แสนปวดเพราะรักฉันทำด้วยใจ อยากให้ทั้งใจ เธอได้ยินว่าเสียงของคนที่ช้ำในเวลานี้ คือคนที่รักเธอ สุดหัวใจ
อ้าว
ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆ
ผมภูมิใจในน้องผมคนนี้มากเพราะว่าเป็นน้องที่แบบว่ามีการพัฒนาการไปอย่างสูงมากนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เจอเนี่ยผมมั่นใจได้เลยทันทีที่สบตาว่า
ครับผม
อืม
น้องคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพในอนาคตมากครับผม
โอ้โห
ไปกับน้องสิงโตครับผมอยากได้ ข้าวปลาอาหารเพิ่มอีกครับแล้วก็
พูดขนาดนี้จะเอาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ค่อยจะเลยนะอันนี้คือพูดวันนี้ไม่ได้อะไรออกหวังสิ่งตอบแทน
แอบแฝงมากอะ
ครับ
ครับผม
แอบแฝงมากไม่อันนี้พูดถึงจริงๆชื่นชมน้องในเรื่อง
ผม
อ่า
การพัฒนาจริงๆตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านเดอะสตาร์ด้วยกันแล้วเพราะน้องเป็นคนที่พัฒนาเร็วที่สุดในรุ่นเลยจริงๆเยี่ยมเยี่ยม
ก็ขอบคุณครับพี่
แต่ว่าสิงโตนี่ก็ยังเด็กเนาะก็ยังไปได้อีกไกล
ใช่
ครับ
นะครับพูดถึงการร้องแล้ว
ใช่
อืม
ก็ต้องมีเรื่องของการแสดง
ครับ
นะครับการแสดงของสิงโตนี่ก็ไม่ธรรมดาได้เห็นมาแล้วในบทบาทของในเรื่องของตาบาปสีขาว
สงกรานต์
อ่า
ได้เป็นสงกรานต์นะฮะติดตามดูเป็นการทำงานครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับตาบาปสีขาว
ใช่ครับ ต้องบอกว่าสนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยแสดงมาก่อนเราไม่เคยได้เล่นละครเราไม่รู้เอ้ยกองละครจะเป็นยังไงนะหรือว่าพี่ๆนักแสดงแต่ละคนซึ่ง มีผมใหม่อยู่คนเดียวครับแล้วเขาคือประสบการณ์กันทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราแบบต้องบอกว่าได้ประสบการณ์ที่สุดนะฮะก็ตื่นเต้นแล้วก็แต่พอได้เล่นไปจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พอทำได้นะมันก็
ครับ
อืม
สนุกดีมันก็ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็รู้สึกว่าเป็นงานใหม่อีกต้องบอกว่าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมทำแล้วก็มีความสุขแล้วก็สนุกใช่รู้สึกชอบครับ
รู้สึกชอบ
เอาแล้วอย่างนี้ในอนาคตเนี่ยมีวางแผนไหมว่าอยากทำอะไรในอนาคตเช่นแบบเล่นละครเวทีหรือ
อืม
เออ
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆ เรื่องละครเวทีก็มีคนพูดถึงแฟนๆ ก็ถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่า
ครับ
เรื่องละครเวทีคือต้องค่อนข้างอาศัยเวลาในการซ้อมนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็ต้อง
ผมได้ข่าวมาว่าสิงโตชอบพี่แบงค์ด้วยนี่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมพี่แบงค์โมแคช
ก็ได้มีโอกาสมาชมหงส์เหนือมังกรเหมือนกันครับ รอบสุดท้ายครับ ผมก็เก่งมากๆครับ
นี่เรื่องว่า
อ๋อ
ตกใจกันเนี่ยตกใจกันเลย
อันนี้ออกแนวขนลุกเลยทีเดียว
เมื่อกี้คือเสียงอะไรครับพี่
ครับผม
น่าจะเป็น เลอหรือคนเลอหรือว่าอะไรสักอย่าง
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีผลงานการแสดงให้เราได้เห็นอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีเขาเรียกว่าเป็นหนังเทิดพระเกียรติครับ เป็น
อ๋อ
หนังสั้นเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ใช่ครับ
เป็นภาพยนตร์สั้น
เรื่องแผ่นดินของเรานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็น
โอ้โห
musical film ครับ
เออคืออะไร musical film
คือการนำเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงครับผมมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหนัง
ครับ
อ๋อ
ในแต่ละคนในแต่ละ part แต่ละสังคมว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมแล้วก็ทั้งหมดนี้คือการให้เห็นว่า คนทุกคนมีศูนย์กลางเดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมก็น่าจะได้ติดตามกันในวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
พอจะบอกได้ไหมว่ารับบทบาทเป็นอะไรยังไง
อ๋อในเรื่องนะครับรับบทบาทเป็น บีบอยครับ
อ๋อ
เป็นเกียรติกับผมไม่ใช่แค่ผมด้วยครอบครัวของผมด้วยนะครับผมที่ได้แสดงหนังใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับแล้วก็หนังที่เป็นมงคลขนาดนี้ครับ ทุกคนมาด้วยใจครับผมเพราะว่าเราทำเพื่อในหลวงของเราครับ เราทำเพื่ออยากให้ประชาชนชาวไทยได้เห็นพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านดนตรีด้วยนะครับผมก็เลยเต็มใจทำที่จะทำออกมาก็รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข
ครับ
อย่างนี้ต้องรอชมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของสิงโตหรือว่าประชาชนชาวไทยทุกคนก็ตาม
ครับ ใช
อืม่ใช่
ครับผม
ควรจะไปชมหนังเรื่องนี้นะ
ครับผม
ครับ
ครับแต่ว่ากลับมาอัลบั้ม The Egg ดีกว่าในอัลบั้ม The Egg เนี่ยชอบใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ต้องบอกว่าประทับใจพี่จียอนครับ ใช่
นั่นแน่นั่นแน่
ไม่ใช่อย่างนั้น
พูดอย่างนี้ต้องเคลียร์กันหลัง
นั่น
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือประทับใจที่เขาเป็นคนเกาหลีแต่ว่าคือเขาสามารถพูดภาษาไทยได้
นั่นนั่น
แล้วก็พูดค่อนข้างชัดด้วยใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาอ่านได้เขียนได้
แล้วเขาเข้าใจด้วยนะเขาเข้าใจด้วย
อันนี้ผมประทับใจมากๆ เพราะว่า
ครับ
เรากว่าจะเขียนจะอ่านได้นี้คือเราเรียนอนุบาลป .1 ป .2 ใช่ป่ะครับแต่นี่เขาเป็นคนเกาหลีแล้วเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาสามารถเขียนหนังสือไทยอ่านหนังสือไทยได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็พูดภาษาไทยได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็คือเขารักเมืองไทยด้วยครับผมก็รู้สึกประทับใจ
ทุกวันนี้น้องป๋อยังเขียนภาษาคนไม่ค่อยได้เลยครับครับผม
จะบ้าเหรอพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าให้สิงโตฝากฝังผลงานกับแฟนๆหน่อยละกัน
ครับ
ได้ครับผมก็อยากฝากผลงานล่าสุดนะครับผมกับอัลบั้ม The Eight นะครับก็มีศิลปินทั้งหมด 8 ศิลปินเลยนะครับอีกหนึ่งดูโอนะครับแล้วก็เพลงของสิงโตชื่อเพลงว่าเสียงของคนเจ็บนะครับตอนนี้ก็มี MV ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตาม MV กันด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าภาพสวยมากๆครับแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่สิงโตอยากให้
ครับผม
เป็นตัวแทนของคนที่กำลังอยู่ในอารมณ์นี้ใน moment นี้หรือว่าฟังเพื่อความไม่ใช่ฟังเพื่อเศร้าอย่างเดียวก็ได้ ฟังเพื่อรอยยิ้ม
ครับ
ฟังเพื่อให้เรารู้สึกว่าปลงอ่ะ
อืม
ใช่ครับผมว่าคนเรามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องมีเรื่องราวของความรักหรือผิดหวังของความรักนะครับ
เหมือนกับว่า ฟังแล้วคิดตามไปด้วยคิดได้หลายๆอย่างเลยสำหรับเพลงนี้
ใช่ครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับ เสียงของคนเจ็บ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ครับที่ดอกจัน 123 0063 นะครับ หรือว่าจะอุดหนุนอัลบั้ม The 8 ก็ได้นะครับตอนนี้ก็วางแผง
ครับ
VCD คาราโอเกะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยครับ
ใช่มีแอนกรีนไง
ใช่ มี meet and greet กับ The 8 นะครับผมสำหรับจังหวัดไหนที่ส่งชิ้นส่วนมามากที่สุดก็พวกเราก็จะไปพบกับ
ใช่
พี่น้องที่จังหวัดนั้นเลยครับผม
ครับผมดีไม่ดีนะถ้าเกิดอยากพบกับน้องสิงโตเนี่ยครับก็เขียนโหวตกันมาเลยในน้องสิงโตแล้วก็จะสิงโตจะไป
ใช่ก็ต้องเลือก โหวตสิงโต นะครับ
จังหวัดของคุณเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าถ้าชอบสิงโตเนี่ยโหวตใครโหวตป๋อ
ใช่ครับ
ถ้าชอบป๋อโหวตใครโหวตพี่ดิวอ้าว
ถ้า ชอบป๋อ
อ้าว
ถ้าชอบจียอนโหวตใครโหวตป๋ออีก
ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มนี้เลย เออเอาไหม
ครับผมแล้วก็อยากฝากหนังนะครับ เรื่องของการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนังที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกๆคนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ติดตามแล้วครับ วันพ่อแห่งชาติอย่าลืมพาคุณพ่อพาคุณแม่ไปชมกันเยอะๆนะครับ หนังเทิดพระเกียรติแผ่นดินของเราครับ
ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณน้องสิงโตมากๆเลยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ถ้ามีโอกาสหน้ามาอีก
ยินดีครับผมสนุกมาก
นะครับอัลบั้ม 2อัลบั้ม 2 นะครับ
ใช่แวะมาที่คลับเราอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม
ได้ครับ
D9 D10 นะครับ
เฮ้ย
The Infinity เลย
ครับผมเจอกันอีกแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เข้ามาจีบ